ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการอัปเกรดนะครับไฟเวิร์ม รีโมท Futaba นะครับผมของผมที่อัปเกรดตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับเจ็ดอ่า Futaba ที เจ็ด พี เอ็กซ์ อาร์ นะครับผมนะครับ จริงๆแล้ววิธีการอัปเกรดเนี่ยของ Futaba ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่ พี วี สี่ พี เอ็ม สี่ พี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เอ่อ เจ็ด พี เอ็กซ์ อาร์ เจ็ด พี เอ็กซ์ เจ็ด พี เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ก็จะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับผมวิธีการก็เหมือนเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องอมี Memory Card ก่อนนะครับ Memory Card จะอยู่ในช่องตรงนี้นะครับนี่ครับพอเราเปิดออกมาจะเห็น Memory Card นะครับ ครับแล้วก็หาอะไรเล็กๆนิดนิดนึงนะครับเขี่ยตรงนี้ออกมา เปิดฝามันออกมานะครับ แล้วก็เอาตัวเมมนะครับ ไปไปโหลดโปรแกรมนะครับผมในคอมนะครับครับ อันนี้เปิดแล้วนะครับ เมมจะอยู่ในนี้นะครับนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับ อันเล็กๆสีดำๆนะครับ ก็ถอดออกไปใส่ในคอมนะครับ แล้วก็เเราต้องทำการนะครับผม ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดในส่วนของไฟล์อัปเกรดของเครื่องรุ่นนี้นะครับ วิธีการดูเวอร์ชันนะครับ คือตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้ตอนนี้เป็นปีเป็นเดือน แปด ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ของผมเนี่ยมันเป็นเอ่อเวอร์ชันนะครับอ่า information ของผมเนี่ยเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง E นะครับผมก็ E นี่ก็คือ English นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัพเป็นเวอร์ชันเจ็ดจุดหนึ่ง หรือไงเนี่ยนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยววิธีการหาไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดแตก zip อะไรเงี้ยวิธีการที่จะไปเตรียมไฟล์เพื่อที่จะมาใส่ลงใน เอส ดี card ที่เราจะต้องถอดออกไปอัปเดตนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำในคอมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคอมนะครับผม
ครับก็อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะทำการดาวน์โหลดนะครับผมในส่วนของซอฟต์แวร์ของผมเนี่ยที่ที่ผมจะดาวน์โหลดในการอัปเกรดตอนนี้ก็จะเป็นของผมจะเป็น พี เจ็ด นะครับ พี เจ็ด เอ็กซ์ อาร์ นะครับผมตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้เดือน แปด นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะก็จะอยู่ที่เวอร์ชันเจ็ด นะครับก็ให้เราเข้ามาทำเอาทำการเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับของ Futaba นะครับคือคือไป search ดูในในเน็ตก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์ตามนี้ก็ได้นะครับ Futaba นะครับ ยู เอส เอ ดอท คอม นะครับ แล้วก็ slash นะครับ software ขีดดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็มาเลือกนะครับคำว่า transmission นะครับ เลือก transmission ปุ๊บ แล้วเราก็เลือกรีโมทของเรานะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็ในกรณีเดียวกันนะครับทำเหมือนกันนะครับผมนะครับ เข้ามาเลือกรุ่นของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ ของผมจะเป็น เจ็ด พี เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ก็คือเรา กดดาวน์โหลดนะครับเวอร์ชันปุ๊บขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ อันนี้คือผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะแล้วเราก็กด save ปุ๊บแค่นี้นะครับผมแล้วเราก็เอาไฟล์ที่เราได้นะครับ ไปใส่ใน เอส ดี card นะครับผมส่วนวิธีใส่นะครับยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับพอดีว่าอันนี้เขามีลิงก์ให้แล้วแหละ แล้วก็เราก็เอาลิงก์นะครับมาวางนะครับ ในลิงก์เมื่อกี้ครับก็คือกดตรงนี้ พี ดี เอฟ instruction นะครับ ก็คือจะมาหน้านี้นะครับ อ่าเรากด enter ปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้เขาก็บอกว่านะครับ พอเราขั้นที่หนึ่งเนี่ยให้เราดาวน์โหลดไว้ก่อนนะครับ ดาวน์โหลด zip ให้เรียบร้อยแล้วผมดาวน์โหลดแล้วนะ เสร็จแล้วก็ extract ก็คือแตก zip ออกมานะครับ ในคอมพิวเตอร์แล้วก็ the Futaba folder นะครับ คือเข้าไปในการ์ดอ่ะ อ่าเราจะเห็น Futaba folder นะครับ อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ทำการ copy โฟลเดอร์นี้นะครับผมไปใส่ใน micro เอส ดี card นะครับ คือใส่ไปทั้งโฟลเดอร์เลยนะ ให้คุณเขียนทับไปเลย ก็คือถ้ามีโฟลเดอร์ Futaba อยู่แล้วเนี่ย ให้คุณเขียนทับไปเลยกับฟูตกับโฟลเดอร์เดิมนะครับผม ก็คือเราเอาไฟล์ใหม่เข้าไปใส่แค่นั้นเองครับ ครับ ก็หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์ไปแล้วนะครับ เราจะได้มาเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับ นะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ แตกไฟล์นะครับผม ปึ๊บนะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกภาษานะครับ ของเราจะเอาเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็กดแตกไฟล์เข้าไปอีกรอบนึงนะครับปึ๊บ นะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวนี้ก็คือจะเป็น เอ่อในส่วนของถ้าเรากดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นวิธีการที่เราจะทำการอัปเดตเมื่อเหมือนเมื่อกี้ที่เราเปิดในหน้าเว็บไปอะครับนะครับ แล้วก็ให้เราทำการแตกไฟล์ของโฟลเดอร์นี้อีกครั้งนะครับปึ๊บนะครับ ทีนี้ครับ มันจะเห็นนี่โฟลเดอร์ Futaba อันนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ พอเรากดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับผม อ่า แล้วเราก็ไปเลือก Copy นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เอาไฟล์ไปใส่ อ่า ในนี้นะครับ ให้เรา Copy เอาไฟล์นี้นะครับ กด Copy นะครับ Copy ปุ๊บนะครับผม แล้วก็ไปวางลงใน อันนี้คือการ์ด การ์ดที่อยู่ใน ในเครื่องเรานะครับ อันนี้ผมถอดออกมาแล้ว ใส่ card reader ไว้นะครับ ก็ให้เรากด paste ลงไปนะครับผม นะครับ อันนี้คือผมกด กดให้เรากด replace เข้าไปได้เลย ให้เรากดวางทับไปได้เลยนะครับผม มันจะมีโฟลเดอร์นะครับ เข้าไปดูนะครับ มันจะมีโฟลเดอร์อัปเดตเนาะ เนี่ยครับ แล้วโฟลเดอร์อัปเดตนี่ก็จะเข้ามาอยู่ในการ์ดเราแล้วนะครับผม แค่นี้เองครับ แล้วเราก็เอาไฟล์ที่อยู่ในการ์ดเนี้ย นะครับ เอาไป ทำการอัปเดตได้นะครับ ไฟล์มันเล็กนิดเดียวเองนะสองเมกกว่าเองนะครับ นะครับ นะครับ ในโฟลเดอร์ไฟล์ก็จะมีอยู่แค่เอ่อสองตัวนี้ main กับ updater เนี่ยครับ นะครับ แค่นี้เอง แล้วก็เอา mem เนี่ย อันเนี้ยเข้าไปใส่ในตัวของเอ่อรีโมทเรานะครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่รีโมทนะครับ
ครับ ก็หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ แล้วก็แตก zip ไฟล์ แล้วก็เอาไฟล์ที่เราเอ่อแตก zip แล้วไปใส่ใน เอส ดี card นะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ใน เอ่อเอาการ์ดมาใส่ในตัวรีโมทเหมือนเดิมนะครับผม จากนั้นแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนสำคัญนะครับ ก็คือว่าเราต้องปิด ปิดรีโมทก่อนนะครับ เราจะทำการอัปเกรดแล้วนะครับผม วิธีการอัปเกรดนะครับ ก็คือให้เรากดปุ่มตัว Home เนี่ยค้างไว้นะครับผมนะครับ ส่วนไฟล์อะไรก็ให้เราเอาไปใส่ในโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์ว่า Futaba นะครับผมอ่าแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาการ์ดมาใส่ในตัวนี้ เสร็จให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เรากดปุ่มเนี้ย ปุ่ม Home เนี่ยค้างไว้นะครับ พอกดเสร็จให้กดเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องคือกดปุ่มไหนก็ได้นะครับสองปุ่มนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเครื่องเขาก็จะทำการ นี่ครับดาวน์โหลดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือการอัปเดตเนี่ยครับ มันขึ้นอัปเดตเราอย่าไปยุ่งอะไรนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกินครึ่งเอ้ยถ้าต่ำกว่าครึ่งเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำเลยนะ แนะนำว่าให้ชาร์จให้เต็มก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการอัปเดตนะครับ อันนี้ก็คืออัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็ปิดเปิดใหม่นะครับ มาเปิดแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดูกันว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็น ห้าจุดหนึ่ง อี ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใหม่ เข้าดูใน System Menu นะครับ แล้วก็เอ่อเลือกที่ System Menu นะครับ Information นี่ครับของผมกลายเป็น เจ็ดจุดศูนย์ อี แล้วนะครับ นี่คือก็คือวิธีการที่จะอัปเกรดไฟล์เวิร์มของรีโมทของเราแค่นี้เองนะครับทำไม่ยากครับ มันไปยากอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ คือไอ้ขั้นตอนที่เราจะอัปเกรดเจ้าตัวรีโมทเนี่ย มันแค่เอาเอาไฟล์มาใส่ในเมม แล้วก็เอาเมมใส่เข้าไปในตัวรีโมทนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปกดปุ่มเพื่อที่จะทำการอัปเกรดไฟล์เวิร์มของเราแค่นั้นเองนะครับ เข้าเข้าไปในโหมดของการอัปเกรดแค่นี้เองนะครับผมนะครับ ก็สำคัญอยู่ที่ในส่วนของที่เราไปทำในคอมนะครับ ก็ง่ายมากเลยครับ ใครดูคลิปนี้ก็ทำได้แน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้สักคลิปนึงนะครับ เป็น trick หรือว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ใช้รีโมทรุ่นนี้อยู่นะ และอยากจะอัปเกรดแต่ว่ายังไม่เคยทำนะครับ ก็ดูคลิปผมเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้สักนิดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆท่านไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่ใช้รีโมทรุ่นเดียวกับผมอยู่นะครับ หรือว่ารีโมท Futaba เอ่อ สี่ พี วี สี่ พี เอ็กซ์ สี่ พี เอ็ม นะครับผม แล้วก็ เจ็ด พี เอ็กซ์ เจ็ด พี เอ็กซ์ อาร์ นะครับ พวกเนี้ยก็คืออัพแบบเดียวกันหมดนะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามการชมคลิปครั้งนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ